สวัสดีก่อนวันปี๋ใหม่นะครับ แฟนเพจตี้น่าฮักทุกท่านของนาทีป๋ายนะครับผมเนาะ เนื่องจากจะเข้าปี๋ใหม่ละนะครับ เฮามาเยียะกิ๋นก็บ่ได้นะครับผมเนาะ เฮาต้องเยียะกับแกล้มแน่นอนนะครับ คือมันเปิงกับสมาคมขี้เหล้าจาวเหนือแห่งประเทศไทยของเรานะฮะ <laughs> มาแลงนี้ผมจะปากู้คนมาแป๋งพล่านะฮะ พล่า พล่านี่อันตี้โดนตี๋กั๋นต๋าแล้วต๋ามันมัวๆ แล้วมันก็ อันนั้นมันต๋าพล่า ต๋าพล่า อันนี้พล่าจิ๊นนะครับผมเนาะ โอเคนะครับผม ครัวพล่ามันก็มีต๋ามนั้นนะครับ อันนี้จะเป๋นฮากหอมป้อม กระเทียมนะครับ แล้วก็จะเป๋นพริกไทยนิดหน่อยนะครับผมเนาะ เอาไปต๋ำหื้อมันเลียกๆ นะสูเนาะ แล้วเฮาก็จะเอามาคลุกเคล้าให้เข้ากันกับสันคอหมูนะครับ จะใจ๊ส่วนไหนก็ได้นะครับ ไอ้ข้าน้องมักตี๋นมันได้ก่อค่ะ <laughs> ตี๋นหมูว่าตี๋นคนเนาะ <laughs> นะครับ หลังจากใส่ตี้เฮาต๋ำไปตะกี้เรียบร้อยนะครับ เฮาก็เอาใส่ซอสหอยนางรมต๋าพัดลมคอเหงี่ยงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะเป๋นซีอิ๊วขาวต๋าคนเมาขี่รถเครื่องนะครับ ผงปรุงรสก๋าลุงแดงเกี๊ยวเมี่ยง น้ำป๋ากาตู้สักสามจึกนะครับผมเนาะ แค่นั้นแหละ แล้วก็หมักละไว้นะครับ วันนี้ผมบ่เอาไปย่างไปแย่งอย่างใดทั้งสิ้นนะครับผมนะ ผมมีนวัตกรรมตี้เรียกว่าหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ เฮาก็จะเอาใส่เข้าไปเลยนะครับผม แล้วก็หมุนจนสุดนะฮะ นี่ออกมาหน้าต๋าประมาณนี้ ได้กิ๋นเลยนะสู <laughs> นะครับ ใผบ่มีก็เอาไปปิ้งไปย่างได้นะครับผมเนาะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป๋นบะแตงนะครับ มะแทงนะครับ มะแทงนี่คือแตงกวาของบ้านเรานั่นเองนะครับ เฮาก็จะซอยแล้วก็จะประมาณนี้หน้าต๋ามันนะครับผมเนาะ บ่ต้องซอยอันน้อยล้ำนะครับ เดี๋ยวมันบ่มี texture นะฮะ แล้วก็จะเป๋นหอมแดงนะครับผม ใผมักหอมแขกก็มักได้ ใส่ได้เหมือนกั๋นนะครับ แล้วก็จะเป๋นจะไคร้นะครับ หรือว่าตะไคร้ของเรานั่นเองนะจ๊ะ จะไคร้นี่ก็ซอยหื้อมันบางๆ หน่อยก็ได้นะครับ ถ้าซอยหนาแล้วมันขามคอขามเขี้ยวนะครับ กิ๋นไปกิ๋นมาคักเค็กคักเค็กอะ <laughs> แล้วก็จะเป๋นจิ๊นหมูตี้เฮาย่างไว้ตะกี้นะครับผมเนาะ ซะ <laughs> ต๋อนย่างมันออกมาได้จัดนักนะครับผมเนาะ หลังจากย่างแล้วก็เอามาจิม สุกแล้วก็หา สุกแล้วก็หานะครับ ก้าจิมนี่หมดไปเป๋นสามเถิบพุ้นนะ <laughs> นะครับ หน้าต๋ามันก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือสันคอหมูนะครับผมเนาะ เหมาะ ผมบอกเลย อย่างอื่นนี่ตึงบ่เหมาะ มันเหมาะกับสันคอนะ อย่างคือแน่นอนนะครับผมเนาะ เฮาก็จะซอยนะครับ ถ้าซอยก็บ่ต้องซอยหนาล้ำนะครับ ถ้าซอยหนาล้ำมันจะเปลืองนะครับ มันจะอย่างอะเนอะ มา เฮามาแป๋งน้ำยำกั๋นดีกว่านะครับ อันนี้เป๋นน้ำยำ ใผบ่มีน้ำยำก็จะน้ำต๋าลปี๊บเอานะครับผมเนาะ ใส่น้ำยำของผมไปเลยนะครับ สองปากนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะใส่น้ำป๋านะครับ น้ำป๋า ไอ้รสชาติของพล่านี่นะ มันจะเก็มส้มแล้วก็หวานนะครับ แล้วก็ติดเผ็ดนะครับเนาะ อ่ะ มะนาวใค่ใส่เต้าใดก็ใส่นะครับ น้ำป๋า มะนาว น้ำตาลนะครับ เหมือนกั๋นทั่วไปนะครับ แล้วนี่ก็จะเป๋นพริกนะครับ พริก อ่ะ กำแรกก็ว่าจะใส่กำยังนะครับ บ่จ๋ำเป๋นละ ถอกลงไปหื้อเสี้ยงนะ <laughs> เดี๋ยวมันตึงสูนกั๋นนะครับผมเนาะ อ่ะ หลังจากตี้เฮาเอาทุกอย่างคน คน คนให้มันเข้ากั๋นเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะถอกจิ๊นของเราลงไป พอฮะ ใส่จิ๊นปุ๊บ ปอบ่หันสักอย่างนะครับ หันแค่จิ๊น ผมบอกแล้วผมมักจิ๊นนะเมนูนี้นะครับผมนะ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่ผงนัวกับป้อครัวไปแอ่วนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะถอกบะแตงของเราลงไปนะครับ แล้วก็จะโกนทุกอย่าง ฟื้นเอาตังลุ่มขึ้นมาตังบนนะครับผมเนาะ หื้อมันเข้ากั๋น ให้น้ำยำมันเคลือบบะแตงนะจ๊ะ เสร็จปุ๊บแค่นี้แหละนะครับ สุดท้ายก็จะเป๋นนี่เลยนะครับ หอมด่วนนะจ๊ะ หรือว่าสะระแหน่นะ <laughs> ถ้ามีคนมาถามว่าหยังน่ะ สะระแหน่ อี้เนอะ <laughs> นะครับ เรียบร้อยนะจ๊ะ อ่ะ เฮาก็แล้วละพล่าของเรานะครับ เฮาก็จะมาตักพล่าของเฮาใส่ถ้วยกั๋นดีกว่า ใส่จานนะสุดเนอะนะครับ อันนี้มันเป๋นกับข้าวบ่ค่อยลำนะครับ ต้องเป๋นกับแกล้มเท่านั้นนะ ผมบอกเลย อย่างคือนะจ๊ะ นะ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขาดบ่ได้เลยนี่เลยนะฮะ น้ำน้องแมวของเรานั่นเองนะครับ <laughs> ส้ม ส้มแน่นอนนะครับ บ่ต้องห่วง ส้มปากส้มคอนะ อ้าย คือ <laughs> มา everybody นะ ยอกสู ยอก อย่างคือ <laughs> ลองเอาไปเยียะผ่อนะครับเนอะ เมนูนี้ก็เป๋นหนึ่งในกับแกล้มที่ผมชื่นชอบเหมือนกั๋นนะจ๊ะ อ่ะ everybody ยอก